บอกเลยว่านี่คือบิลใบเดียวในประเทศไทยของลิซ่า Black Pink เฮ้ยเก็บมันไงใส่แฟ้มได้ไหมไม่อยากพับเลยอ่ะ
เขาไม่ได้พี่
เขาไม่ได้ให้ท้าเขาให้มาดูเฉย
ทำอะไรอ่ะคุณแม่บ้าน
แล้วน้องมาอยู่
คุณทำอะไร เอาแล้วคุณลงไป จะมาหายไปไหน ผู้หญิงคนนี้
ทุกคน เขาปลูกดอกกุหลาบนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันขึ้นดอกมันจะไหม้อ่ะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ใช่ทุกดอกเลยเนี่ยทุกต้นเลยอ่ะพอขึ้นดอกปุ๊บไหม้เลย
ไหนเลย เออทำไมมันดำเหมือนกันอ่ะ
ใช่ไหม้แค่ดอกนะคะทุกคนทุกอัน
เฮ้ยทุกคนจริงๆด้วยว่ะ
แปลกมาก
ทุกคนทำไมอ่ะหรือว่าบ้านนี้มันไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้วะ
ถามกูรูมาช่วยหน่อยปลูกมาทุกต้นเลยอ่ะ
โอเคครับกูรู มาช่วยดูสรุปนี่คลิปอะไรวะเนี่ยจะมาไม่ได้มาขายต้นไม้มานี่ผมอยากจะบอกว่าวันเนี้ยเราจะตามรอย คนดังคนหนึ่งไปตามไม่ได้จะไปไหนแกมานี่แกจะไปไหนกันเลิกวุ่นวายกับต้นไม้ที
ฉันอยากเด็ดมันออก
แล้วแกแต่งตัวอะไรของแกทำไมมันดูพองๆอะ
ทำไมอ่ะ
กางเกงแกมันดูแปลกๆแกเหมือนเทเลทับบี้เลย คือวันนี้นะครับเราจะไปตามรอยที่ที่หนึ่งของคนดังครับนั่นคือหันหน้ามาหันหน้ามา
เราจะไปกินหมูกระทะลิซ่าค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ร้านของลิซ่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะลิซ่าเขาแบบเพิ่งกลับมาไทยเว้ยแล้วเขาอะวิ่งแจ้นเลยเขาวิ่งแบบวิ่งแจ้นนะถ้าวิ่งแบบวิ่งแจ้นอะเพื่อไปกินไม่รู้เห็นข่าวเขาเขียนงั้นผมจะตามรอยทุกที่ที่ลิซ่าไปนะครับผมจะตามลิซ่าไปทุกที่นะครับผมบอกเลย ลิซ่าจะอยู่ในหัวใจผมเสมอ
ยังไง
แต่ถ้าแกไปกินลูกชิ้นยืนกินไงแกเหมือนลิซ่ามาเลยลิซ่าเขาน่าจะอยู่หัวใจฉันเสมอ
โอ้ยยังกินยากไป
ฮะ กินยาอะไรไม่เข้าใจเฮ้ย พร้อมแล้วกับการ ไป ตามรอยลิซ่า Black Pink ว้าว จุมา มานี่ ดูมันแล้วแกไปหยิบอะไรมา
ย่าเนี่ยหอนย่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามรอยไปกินหมูกระทะกับลิซ่าดีกว่า
เปิดประตูไม่ได้
แกสไลด์หรือยัง
อะไรแล้วเปิดไม่ได้
สไลด์แบบช้าๆเป็นจังหวะเออ ปิดประตู
พี่เพลิซ่า
เย้มือละ เพลงลิซ่าโอ้ โย่
เร็วๆ
อ๋อไป
เนี่ยเดี๋ยว
เอาวางสายเฉยเมื่อกี้เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเว้ยเขาบอกว่าติดต่อจากกรมทางด่วนจราจร เฮ้ยแต่ถ่ายอย่างนี้เขาก็รู้ดีกูไม่ขับแมคคาเรนมา
ไม่เป็นไร
ทุกคนเมื่อกี้อยู่ดีเขาโทรมาแต่เขาวางสายไปแล้วเขาบอกว่าติดต่อจากกรมตำรวจจราจรเขาพยายามพูดแบบเป็นเสียงแบบว่าเหมือนระบบ
ระบบหุ่นยนต์
แต่ว่าเสียงมันแบบมันมีเสียงน้อยมีเสียงหายใจคือน้ำลายหน่อยๆเนี่ยแบบ เมื่อกี้เขาพูดอะไรจะพูดอะไรวะ
ถ่ายเอากล้องมาถ่ายดิ
เอามาถ่ายดิมาถ่ายเจอ
วางเลย
มันวางสายไปเลยอะไรอ่ะก็โทรมาดิครับอยากเจออ่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาอยากคุย
โทรกลับโทรกลับโทรกลับ
กูอยาก
โทรกลับโทรกลับ
ฮันเน่ รับดิ ฮันเน่ไม่รับ น่าตัดสายปกติคือใบสั่งเขาจะส่งเป็นจดหมายแบบเป็นจดหมายแบบว่า
ลายลักษณ์อักษร
ใช่แล้วมันจะมีตาประทับของตำรวจอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราทำผิดกฎหมายเรื่องกับขับขี่หรือว่าแบบเหยียบเส้นหรือฝ่าไฟแดงเนี้ยมันจะส่งมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนครับถ้าเกิดเจออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตื่นตูมนะรอจดหมายรอมันต้องมีเอกสารอยู่แล้วพวกเนี้ยเขาตามอยู่แล้วเพราะรู้พวกทะเบียนบ้านเขาตามอยู่แล้วเว้ยแล้วมันจะมีแบบกองทุนให้กู้เงินสำหรับแบบลงทุนบริษัทอะไรเงี้ย
แล้วก็มีประกันชีวิตเนาะประกันชีวิตชอบแบบว่าทำเป็นประกันชีวิตแล้วขอรายละเอียดนะคะทุกคน
ผมก็เลย
อันนี้ปะเนี่ย
แม่อันนี้โรงพยาบาล ตอนนี้เราถึงร้านปิ้งย่างที่ลิซ่ามาเรียบร้อยอ๋อก็มันต่างกันตรงไหนล่ะ
หมูกระทะ ไม่เหมือน
แต่ผมได้ข่าวมานะว่าหลังจากที่เขากินหมูกระทะร้านเนี่ยเขาแวะซื้อขนมอันนี้ต่อด้วยเว้ย
เขาไม่ได้แวะ
มึงหลอกกูเหรอพวกมึงหลอกกู
เขาซื้ออยู่แล้ว
อ๋อเขาซื้ออยู่แล้วก็นั่นแหละเราจะซื้อตาม ไหนอันไหนที่ลิซ่าซื้อ
หนูไม่รู้พี่
อันไหนลิซ่าซื้อไปครับ
เป็นชิ้นเล็กแบบนี้ค่ะลูกค้า
เล็กเหรอ หวาน20เค็ม10
ใช่จ้ะ
เอาผมซื้อเหมือนลิซ่าเลย
ร้านเปิด 6:30 จ้ะ
ร้านเปิด 6:30 จ้ะ โอเคไม่ได้กินแล้ววันนี้อยากกินแล้วว่า ทำให้ก่อนไม่ได้หรอ
อุ้ย อ่อนอ่อน
ไม่ได้หรอ ไม่ตอบไม่มีใครตอบกูเลย เราจะกินทุกอย่างตามที่ลิซ่ากินหมดแต่ผมบอกก่อนนะทุกคนผมจะกินแบบรีวิวแบบจริงๆนะอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อย
แม้จะเป็นร้านที่ลิซ่าเมื่อกี้ก็ตาม
จริงๆ FC อะไรขนาดนี้ก็ตามตรงอะครับอร่อยจังเลย ยังไม่กิน โอเคเราจะสั่งตามลิซ่าทั้งหมดนะครับ
น้องสั่งเป็นหมูล้วนเนื้อล้วนใหญ่นะคะลูกค้า
หมูล้วนกับเนื้อล้วนใหญ่ จะกินหมด โอเคงั้นเอาเนื้อล้วนใหญ่ที่หนึ่งฮะหมูล้วนใหญ่ครับผม
ล้วนหมูล้วนไม่ใหญ่
เอาหมูล้วนใหญ่ เอาปูไข่เบคอนเหมือนกันแล้วเขาสั่งอะไร
ผัดไทยไร้เส้น
ผัดไทยไร้เส้น ฮะผัดไทยไม่มีเส้นเหรอ
ผัดไทยไร้เส้นน้องกิน
ก็คือไม่มีเส้น
ไม่มีเลย
แต่เป็นผัดไทย
ใช่
เอาด้วยเอามีไหนมีไหน
หอยทอดนะคะ
ลิซ่ามากี่คนทำไมก็เยอะจัง
มาหลายคน
มาหลายคนโอเคเอาแบบลิซ่าแล้วหอยทอดแล้วเขาสั่งอะไร
เยอะอยู่นะพี่จะดูบิล
เออเอาไปดูมาดูดิ
มีเยอะอยากดูจังเฮ้ยขอดูพี่เฮ้ยนี่ผมบอกนะช่องแรกนะครับที่เปิดเผยบิลที่ลิซ่าสั่งร้านนี้ไป ไม่มีช่องไหนทำแน่นอนโอ้ปิ๊งกลับบ้านแล้วผมเอาไปใส่กรอบ
ใจเย็นนะ
ร้านพลันชัยนะทุกคนคือทำไมลิซ่าถึงมาร้านนี้
ร้านอะไรนะพี่
พลันชัย
ไม่ใช่เขาอ่านว่า
ไหน
พรานชัย
ฮะ
พรานชัย
พานชัยเหรออ้าวเหรอ
พลัง
เดี๋ยวนะพลังมากพอเลยยิ่งคนไม่อยากดู อันนี้คือหมูนะทุกคนนี่หมูเล็กอุ้ยก็เยอะอยู่นะอันนี้250 บาทก็เยอะนะเนี่ย
ถ้านั่งสองโต๊ะนะวันนั้น
สองโต๊ะเลยเหรอ
คือมาประมาณ10 คนน้องจะนั่งกับคุณพ่อแล้วก็เพื่อนแล้วก็คุณแม่จะนั่งอีกโต๊ะหนึ่งอันนี้คือบิลรวมสองโต๊ะ
โอเคนี่นะครับคน นี่คือบิลเมนูของลิซ่านะน่าจะเป็นช่องเดียวที่มีโชว์นะผมบอกเลยคนอื่นไม่มีใครมีหรอก
ก็ใครอยากได้ก็สั่งตามนี้ได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ใช่อย่างเราพูดให้ฟังเขาสั่งน้ำแข็ง2น้ำอัดลมใหญ่1น้ำเปล่า6โซดา1น้ำมะตูม1เฮ้ยเราลืมน้ำมะตูม น้ำมะตูมด้วย
เดี๋ยวยาวอีกดี
อ๋อจะไปใส่กรอบนะไปใส่กรอบหมูล้วนชุดใหญ่3เนื้อล้วนชุดใหญ่1เฮ้ยแปลว่าลิซ่าไม่กินเนื้อ เขากินแค่หมูก็สั่งหมูมาเยอะกว่าหมูทั้ง3หมูใหญ่เนื้อมีแค่1เองกุ้งสด3เบคอน3บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ข้าวสวย2เต้าหู้ไข่2ตับหมู1ผักรวมเฉพาะที่ร้าน1 ทำไมชื่อเมนูแปลกๆผักรวมเฉพาะที่ร้านไข่ไก่1พริกกระเทียมมะนาว3ปลาแซลมอน1หมู3ชั้น1หอยทอดธรรมดา1ผัดไทยไร้เส้น1หอยทอดธรรมดา2โอเคเพราะเราสั่งมาก็ค่อนข้างครอบคลุมที่ลิซ่าสั่งละขาดน้ำมะตูมกับกุ้งสดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่เป็นไรที่บ้านกินมาบ่อยแล้ว เฮ้ยอย่ายุ่ง ของฉัน นี่นะครับทุกคนผมเปิด CF นะครับบอกเลยว่านี่คือบิลใบเดียวในประเทศไทยของลิซ่า Black Pink ขายถูกๆเลยเอาไปลงขายนะใน OpenSea เป็นภาพ NFT ดีกว่ามีชิ้นเดียวนี่คือภาพของลิซ่า Black Pink ประมูลเริ่มต้น 28,000 ETH เฮ้ยเก็บยังไงใส่แฟ้มไหมไม่อยากพับเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ให้นะเขาให้มาดูเฉย
ความหวังนั่งน้ำ
เขาให้มาดูเฉยๆพี่ เขาไม่เป็นอะไรมากไหมอะทุกคนตอนนี้มันกำลังเป็นหนักมากทั้งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
แปลกเหมือนกันนะน้ำจิ้มอ่ะมันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ไม่รู้ต้องลองชิม
ไม่ใช่ซีฟู้ดจ๋า
มีความแบบซีอิ๊วไว้ด้วยเนาะ อือหือ
โอ้ยน้ำหมดอีกอ่ะ อ่ะ เป็นเหมือนหมูย่างจริง
ใช่ไหม เหมือนหมูย่างมาก
เนื้อ เนื้อชิ้นใหญ่คือเขาเหมือนเขาหมักมาดีอยู่แล้วอ่ะมันมีรสชาติอยู่แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
อยากลองเบคอนนะคะทุกคน
เฮ้ยปกติจุม่าไม่กินเบคอนนะ ทำไมวันนี้คุณมากินเบคอน
อยากรู้ เบคอนอร่อย มาลองอันต่อไปกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือผัดไทยไร้เส้นนะทุกคนยังไม่เคยกินเลย
อ๋อผัดไทยไร้เส้นคือเป็น ปลา ถั่วงอกแทน
ใช่
ใช่ไหม
ทุกคน
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อย มากเลย
เฮ้ยผัดไทยเขาอร่อยมากรสชาติเขาจัดดีนะเนี่ยแบบโอเคเลยอ่ะ นี่น้ำมะตูม ในบินนั้นอะสั่งมาแค่ขวดเดียวไม่รู้ว่าลิซ่ากินหรือแม่ของลิซ่ากิน <laughs> ใครกินวะ เฮ้ย อร่อยอ่ะสดชื่นอ่ะ มันหวานหวานอ่ะเย็นๆหวานหวาน
อุ้ยน่ากินมากทุกคน เขาให้หอยเป็นตัวๆเลยนะคะ
เออดูเลย หอยเป็นชิ้นเลยอ่ะมาลอง
แป้งมีความหนึบๆกรอบ
กรอบ กรอบมาก กรอบตัดความเหลือง
ๆแต่เขารู้สึกนะทุกคนว่าซอสเขาอ่ะมันจะมีความแบบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแล้วก็มันผสมกับน้ำจิ้มหมูกระทะ
ไม่เชิงหวานแล้วก็ไม่เชิงเค็มๆไม่เปรี้ยวไป มันเป็นการใส่ผสมแบบว่าลงตัว
ใช่
นี่เราอวยเยอะไปเปล่าวะ
เหมือนหมูย่างจริงๆแล้วเนี่ย
จริงเหรอเขาอาจจะใช้แบบเหมือนส่วนเดียวหมูย่างเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อร่อย เบคอนจุ่มแบบซอสอย่างนี้เลยนะ ไป
ดีทุกคน หอยทอด number one
แต่หอยทอดอร่อยจริง ลิซ่าสั่งไปหมด3จานไหม
โห นั่นไงทุกคนว่าแล้วมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนลองให้เขากินอ่ะ
เอาไหนมันเยอะมันน้อย
เอามันน้อย ไม่ทุกคนหมูสามชั้น
นี่ดูของกูซะก่อน
<laughs> ให้รู้ว่าหมูสามชั้นจริงๆ
ก็
ว้าวทุกคน เอา อือหือ หมูสามชั้นนุ่มกว่า หมูธรรมดาเยอะเลยอะแล้วหมูสามชั้นนะทุกคนมีความแบบว่าพริกไทยที่เข้มข้นมากเลยนะตอนกัดไปรู้สึกได้เลยว่าเขาหมักพริกไทยมาแน่นมาก
ใช่คือหมูหมักร้านเนี่ยกับเนื้อหมักร้านเนี่ยจะมีความเด่นเรื่องของพริกไทย เพราะว่าใส่กินเข้าปากไปอ่ะคือแบบมันมีรสพริกไทยตั้งแต่ต้นเลยทุกคนแบบไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มนะลิซ่าครับเขากินไปทั้งหมด 2,670 บาท
ใช่
แต่เขาบอกมาประมาณ2โต๊ะนะถือว่าไม่แพงนะราคาโอเคเลย
อืม
โอเคครับคนตอนนี้เรารับประทานเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็นี่คุณพี่เจ้าของนะครับเขาว่าเขาเปิดมา30 ปีแล้วนะเริ่มจากยังไงครับเนี่ย
เริ่มจากตอนแรกนะครับคนที่เลี้ยงภรรยาผมตอนเด็กเนี่ยครับเขามาหุ้นกับแม่เปิดร้านหมูกระทะที่นี่ ตอนนี้ทำด้วยกันเนี่ยยังขายไม่ดีเขาก็แยกไปขายที่บึงพานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเราก็ขายที่นี่
อ๋อ บึงพานชัยก็คือชื่อร้านเลย
ชื่อร้านเลย
อ๋อปกติคือคนแน่นอย่างนี้อยู่แล้วมั้ยหรือว่าเริ่มแน่นตั้งแต่ลิซ่ามา
ปกติร้านเราก็คนแน่นอยู่แล้วครับ
แน่นประมาณนึงอยู่แล้วเนาะ
ลิซ่ามาอีกก็ double เลยฮะ
โอ้นี่เดี๋ยวเจอโอปป้าชี่อีกนะ
ครับ
ระดับโลกแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยินดีครับอร่อยอร่อย
ครับผมครับ
ไปครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับวันนี้เราก็ได้บิลของลิซ่านะครับนี่คือบิลลิซ่าเลยครับไม่ใช่บิลของผมแต่จริงๆของเราเมื่อกี้เรากินไปประมาณ965 บาทนะคนโอเคนะไม่แพงนะจ้ะถือว่าไม่แพงนะเรากินทั้ง4คนนะแต่ลิซ่าเขากินกันเป็น10 คนนะ2,600 <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบไปซื้ออันนี้มาเรียบร้อยคือตอนแรกเขาบอกว่าเขาเปิดรับคิวตอน6 โมงเว้ยแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเพราะว่าคิวตอนเนี้ยยาวไปถึง2 ทุ่ม
ใช่ แต่เราก็ได้มาค่ะทุกคน
จบ เขาขายดีเพราะลิซ่ามาเงี้ยเหรอ
เฮ้ยแต่เขาดังอยู่แล้วพี่
เมื่อกี้มีรายการทีวีมาถ่ายเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะช่องไทยรัฐ
ไทยรัฐเลยเหรอ
คน
ใช่
จริงเหรอ
จริง
ไทยรัฐมาออกไม่บอกเลยจะไปออกข่าวไทยรัฐ
เราได้มาทั้งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานเลยค่ะทุกคนแต่ไส้เค็มได้มาอันเดียว
ใช่เขาบอกว่าได้มาแค่นี้เพราะว่าได้มาแค่นี้นะเพราะว่าของมันหมด
ที่เหลือเป็นไส้หวานหมดเลยอ่ะ ร้อนอยู่นะเปิดก่อน โอ้มะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่ะดีมาก
อันนี้เป็นไส้หวานธรรมดาแต่นี่เป็นไส้หวานแบบมีมะพร้าวคือจริงๆตอนนี้เราเกือบจะอดกินแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่าบังเอิญเขาน่าจะจำผมได้นะแบบไปอ้อนอยากกินแล้วว่า
ใช่
ทำให้ก่อนไม่ได้หรอ
อุ้ย
อ่อนอ่อน
ไม่ได้หรอเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมีแค่ไส้หวานแค่เนี้ยกับไส้เค็ม1 อันจะเอาไม่เอา
เออ
เอาก็เอาดิ
เอา โอ้โห อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก เค็มมันนุ่มมากแล้วแป้งเขาแบบบางๆกรอบๆ
ปกติเรากินขนมเบื้องไส้ข้างในจะเป็นแห้งๆทุกคนเหมือนตากแห้งหรือแห้งอะไรไม่รู้แต่มันแห้งหมดเลยอะแต่อันเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นอะไรของเขาข้างในอะมันดูสดมาก
อืม อืม อืม
มันชุ่มฉ่ำอะทุกคน
ดีว่ะ
ลองอ่ะให้ลอง
ยังไม่ให้กุ๊กลองนะ ไส้เค็มมันดีมาก
โอ้โห
ไม่เคยกินขนมเบื้องไส้เค็มที่ไหนมาก่อนที่แบบเนื้อมันเป็นก้อนๆเลย
แล้วต้องบอกว่าไส้หวานเขาอร่อยมากไส้แน่นฝอยทองนุ่มโอ้
อืม
my god ฟินสุดๆไปเลย
อันนี้กี่บาทกี่บาทนะ
100 บาทค่ะทั้งหมด
ชิ้นละ100
ไม่ใช่ <laughs>
อ๋อทั้งหมด
ทั้งหมดนี้ 100เหรอ
หมายถึงรวม
จริงเหรอไม่ถูกนะเนี่ย
ใช่
มันอร่อยมากเลยอ่ะทุกคน
เขาลดให้ด้วย
แล้วสรุปว่าหมูทำเนี่ยน้ำเนี่ยให้กี่คะแนน ส่วนตัว
ถ้าส่วนตัวของสำหรับเขาเลยนะแบบสำหรับเขาแบบไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้อง7ละกันสำหรับเขารู้สึกมันติดเค็มไปหน่อย
ฉันให้8 เต็ม 10คือถ้าเกิดมองในเรื่องของราคาความคุ้มค่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคถ้าเกิดเทียบกับร้านหมูกระทะทั่วไปอ่ะร้านนี้จะมีจุดเด่นเรื่องของพริกไทยกับกระเทียมตอนที่เขาหมักหมูมาแต่เมนูที่ผมชอบที่สุดก็คือหมูสามชั้นผมรู้สึกว่าร้านนั้นมันนุ่มมากหมูมันนุ่มส่วนผมมันชอบกินเค็มอยู่แล้วไงก็เลยแบบว่าชอบสไตล์อย่างเงี้ยรสชาติประมาณนี้
ส่วนขนมเบื้องนะคะสำหรับเขา10 10ไม่หัก
ผมว่าให้เกือบเลย อร่อยแล้วนี่คือร้านหมูกระทะ ที่ลิซ่ามา เราก็จะตามมาไม่ว่าลิซ่าจะอยู่ที่ไหนไปทำอะไรกับใครเมื่อไหร่ ผมจะตามไปทุกที่
มันน่ากลัว
ลิซ่าครับ โปรดฟังไว้
ไม่ใช่นะ
เอาครับวันนี้เรื่องกันทั้งหมดกัน วันนี้พระก็เยอะๆกัน
อิสบาลกิ
ที่จริงเราก็คบกันนานละ
เอสบาลกา
Every day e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 very day I
อร่อย
ใครก็ถามว่าไม่เบื่อไหม every day
อร่อยจริงนะ
ซ้ำๆจนตบทำไมไว้และ no.
อะไร